ช่วงนี้ครับใกล้ที่จะเปิดเทอมแล้วนะครับในส่วนของน้องๆนะครับทุกระดับชั้นเรียนครับก็ได้มีการที่จะเปิดเทอมนะครับในช่วงของวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้ และต้องบอกนะครับว่าร้านขายเสื้อผ้านะครับชุดนักเรียนครับในพื้นที่ของเทศบาลนครยะลานะครับรวมไปถึงเทศบาลเมืองเบตงเนี่ยคึกคักเป็นอย่างมากครับ ที่ร้านสวยดีในเขตเทศบาลตลาดสดยะลานะครับมีมีบรรดาผู้ปกครองนะครับต่างนำบุตรหลานทั้งเด็กเล็กชั้นอนุบาลนะครับรวมไปถึงน้องๆชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษานะครับมารับบัตรคิวเพื่อที่จะเลือกซื้อนะครับแล้วก็ลองชุดนักเรียนทั้งเสื้อกางเกงกระโปรงรองเท้าเนี่ยกันอย่างเนืองแน่นเลยครับคุณผู้ชมครับรวมไปถึงก็ได้นำให้ทางร้านนะครับได้นำไปปักชื่อด้วยขณะที่ผู้ปกครองเองนะครับก็จะซื้อทั้งแบบครบชุดนะครับบางส่วนก็จะซื้อเท่าที่จำเป็นนะครับเฉพาะที่ใส่ไม่ได้แล้วนะครับอย่างรองเท้าหรือว่าหมวกลูกเสือนะครับส่วนชุดนักเรียนที่ใช้ได้ของเดิมเนี่ยก็ ยังไม่ซื้อนะครับยังคงประหยัดราคานะค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยข้าวของค่อนข้างที่จะมีราคานะครับโดยทางร้านนะครับก็บอกนะครับว่าราคาเสื้อของชุดนักเรียนในปีนี้เนี่ยมีบางชิ้นที่ปรับราคาขึ้นมานิดหน่อยครับตามต้นทุนที่ทางด้านบริษัทเนี่ยจัดส่งมาโดยทางร้านเองก็จำเป็นจะต้องขึ้นราคาไปด้วยนะครับอย่างเช่นเสื้อผ้าส่วนรองเท้าบางรุ่นก็มีการปรับราคาเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับโดยเรื่องนี้ครับคุณรณรจเรศนะครับรัฐวิจารณ์นะครับเป็นผู้ปกครองนะครับของน้องนักเรียนชั้นป สาม นะครับซึ่งอยู่ที่โรงเรียนมานะศึกษาเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะครับว่าต้องซื้อชุดนักเรียนใหม่หมดเลยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของวัยที่เจริญเติบโตนะครับทุกอย่างเลยทั้งชุดนักเรียนชุดพละนะครับซื้อใหม่หมดค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับก็เลยซื้อมาเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ยรวมค่าใช้จ่ายแล้วประมาณ สองพัน กว่าบาทต้องบอกว่าใช้จ่ายเนี่ยหนักอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็รวมไปถึงอุปกรณ์การเรียนและค่าเทอมด้วยนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในช่วงปิดเทอมเนี่ยสูงมากครับ
โดยทางด้านผู้ปกครองแล้วก็หนูน้อยที่มาเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะ ได้ฝากไปยังรัฐบาลใหม่นะคะ ว่าให้เพิ่มเงินเยอะๆ เรียนฟรีอย่าโกงอย่ากิน เอาเงินมาให้เด็กนักเรียนดีกว่า โดยหนูน้อยก็ยังบอกนะคะว่าให้เพิ่มค่าเรียนเยอะๆค่ะ จะได้เรียนสบายพ่อแม่จะได้ไม่ลำบาก หนูก็จะตั้งใจเรียนแล้วก็เป็นรัฐมนตรีหญิงด้วยค่ะ